พี่ขอมนะคะเดินทางมาจากจังหวัดสตูลนะคะเป็นนักเรียน BHC รุ่นที่ สาม สิ่งที่ประทับใจมากๆในในการเรียนนี้นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารในฐานะที่เป็นบุคลากรที่อยู่ในแวดวงสาธารณสุข สิ่งที่เราประทับใจก็คือการสื่อสารที่ออกไปด้วยความรู้สึกที่ดี มีความรักกับผู้คนที่เราอยากจะช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็สิ่งที่จะนำไปปฏิบัติได้อะค่ะก็คือเราเห็นแล้วว่าสามารถปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่แค่ในทฤษฎี ก็จะนำความรู้นี้ ไปปรับใช้กับตัวเอง คนในครอบครัวที่สำคัญคนที่เราต้องการช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์ในเรื่องสุขภาพ สำหรับคนที่ป่วยแล้ว แล้วคนที่ยังไม่ป่วยเราก็จะให้ความรู้ในเชิงป้องกันนะคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในการที่มาเรียนที่ BHC นะคะ ก็นอกจากได้ความรู้ที่ดูแลตัวเองแล้วยังได้ดูแลครอบครัว แล้วก็คาดว่าจะขยายไปถึงดูแลสังคมด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่จะ เอ่อไปให้ความรู้ชาวบ้านต่างจังหวัดฟรีนะคะ ก็อาจจะต้องร่วมกับทางโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานอบจอบตต่างๆ ด้วย เพื่อที่จะให้ความรู้ชาวบ้าน ให้มีความรู้ในการดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่เป็นโรคค่ะ